สำนวนสำเร็จรูปเซตที่ 1 ยังต่ออยู่นะคะ เอาแค่บางคำที่แบบใช้บ่อยๆ สำนวนบางสำนวนที่ใช้บ่อยๆ ตอนนี้เราอยู่น้องปิ้งกูจังหน้า หน้าหยังก่อนเนี่ย หน้า 8 ページ หน้า 8 ページ 8 ページ คำว่า ページ มาจากคำว่า page ภาษาอังกฤษ page ภาษาอังกฤษตัวนี้แปลว่าหน้า เวลา page ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงจะเป็น เพจ ก็คือ เพจ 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 นะ แปลว่าหน้า เวลาบ้านเราเรียกหน้า 15 ภาษาญี่ปุ่นเรียก 15 หน้านะ สลับกัน เพราะฉะนั้นหน้า 8 ก็จะเป็น ตัว 8 แล้วก็ค่อย เพจ 8 เพจก็คือ 8 หน้า ไม่ใช่ 8 เพจก็คือหน้า 8 นะคะ พวกคำแปลเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ การที่เราจะแปลได้เราต้องมีองค์ความรู้ 2 อย่างนะคะ ก็คือ 1 คำศัพท์ 2 รู้จักไวยากรณ์ การที่เราจะแปลนะคะ ต้องเริ่มจาก 2 อันนี้เนาะ รู้คำศัพท์กับรู้โครงสร้างของไวยากรณ์